โอ้ปี๊เอาปี๊ปๆๆๆปปุ๊ปโอ้เอ, <okes S 1> อ Cross าใส่ยี้เลยใช่ไหมนี่มันอยู่นี่นี่อ่าอย่างงั้นแหละลูกเอาปี๊ปอ่ะครับเอาวางครับเก่งลูกเอาละ